ให้ดิฉันกับอาจารย์เบียร์รู้สึกแบบเจ็บแสบอะ รู้สึกเจ็บแสบด่าเรื่องอื่นมันก็นิ่งแล้วด่าเรื่องอื่นมันก็ทำเป็นหูทวนลมด่าเรื่องอื่นมันก็ไม่รู้สึกรู้สากูด่าเรื่องเพศมึงเลยแล้วกัน <laughs> น่าจะประมาณนี้นะความรู้สึกดิฉันน่ะถ้ามองในมุมแบบคนทั่วไปนะการที่เราแบบ ยกเรื่อง อัตลักษณ์เรื่องเพศเรื่องอะไรมาพูดมาด่ากันเนี่ยคือมันไม่มี เรื่องให้ด่าแล้ว มันหาเรื่องด่าไม่ได้แล้ว พอมันหาเรื่องด่าไม่ได้สิ่งสุดท้ายที่คนจะทำก็คือเอาเรื่องพวกนี้มาด่า ด่าที่ไม่ได้แบบด่าแบบที่ไม่ใช่เป็นการโต้แย้งแลกเปลี่ยนเหตุผลนะด่าเพื่อให้มันรู้สึกเจ็บแสบ เฉยๆเนี่ยคือสิ่งที่คนมักจะทำกัน ซึ่งมันก็จะเป็นการทำลายตัวท่านเองนั่นแหละ คนก็จะมองว่าโอ้ตายหาแล้วพระ เรื่องอื่นมีเยอะแยะ ทำไมไม่พูดทำไมไม่แจกแจงชี้แจงแสดงธรรมไปทำไมไม่เอามาไปหยิบยกเรื่องนี้มา ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ดิฉันก็ไม่อยากเท้าความเยอะนะเดี๋ยวท่านจะหาว่าดิฉันไม่จบอีก วันนั้นน่ะดิฉันไม่ได้ไปอัดคลิปอัดอะไรเลยดิฉันก็พูดแบบนี้แหละเนี่ยดิฉันกำลังไลฟ์อยู่นี่แหละขายของขายปลาอยู่อย่างนี้แหละแล้วอยู่ดีก็ดันมีคนมาถามไงประเด็นมันแค่มีคนมาถามว่า แพรรี่คิดยังไง กับที่พระมหาอุเทน พูดถึงอาจารย์เบียร์ แล้วเราก็ให้มุมมองเราแบบไม่ได้หยาบคายด้วยนะถ้าดิฉันไปด่าท่านแบบหยาบคายดิฉันจะไม่ว่าเลยท่านจะด่าดิฉันกลับมันก็สมควรและที่ดิฉันจะโดนด่าดิฉันก็ไม่ว่าแต่ดิฉันไม่ได้ด่าท่านหยาบคายอะไรเลยดิฉันแค่บอกว่า ท่านอุเทนท่านก็เหลือทน น่าจะปลดปลงไปบ้างถ้าจะไม่ผิดนะฉันพูดประมาณนี้แหละ น่าจะปลดปลงไปบ้างไม่ใช่ไปเอาอาการเจ็บป่วยของเขามาพูดอะไรพูดแค่นี้เอง โดนเลย ไม่ ถ้าเราแบบด่าหยาบคายด่าอะไรไม่ว่าเลย ถ้าเราไปว่าท่านแบบหยาบคายก่อนแล้วท่านจะด่าเราคืนเอาเหอะก็สมน้ำสมเนื้อ แต่อันนี้เราไม่ได้ไปด่าท่านหยาบคายอะไรเลย แค่แนะนำดีๆ แค่แนะนำดีๆก็หาว่าเราไปเป็น buddy ไปเป็น gay queen gay king อะไรกันไปเรื่อยไปแฉะละ <laughs> อันนี้มันนอกประเด็นละ มาแจกแจงเพศให้ฟังเนี่ยมันนอกประเด็น อย่ามายุ่งกับขลำขแหลมเราอีกมันก็ไม่ใช่นะมันก็คนละประเด็นไหม อย่ามายุ่งกับขลำเราทำไมทุกคนก็มีสุภาพบุรุษทุกคนก็มีขลำเหมือนกันจะมายุ่งของคนอื่นทำไมงงมาก <laughs> ดิฉันก็ไม่เคยยุ่งของใครนอกจากของแฟน นะ ดิฉันก็ไม่เคยยุ่งกับของใครนอกจากของแฟน ใช่ปะล่ะ แล้วพระจะมาเกี่ยวอะไรงงมาก